สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นทีแชนแนลกับเกม Diablo Immortal ตอนนี้เรากำลังจะมี major update ครั้งใหญ่ที่จะมาถึงในวันพุธที่ 28 กันยายนนี้
Our new set is called Gloomguide's Prize and focuses primarily on skills that we classify as dashes,
มี ดันเจี้ยนใหม่ ระบบ Warband ใหม่ เซ็ตไอเทมใหม่ Legendary Gem ใหม่ 3 เม็ดแล้วก็กิจกรรมต่างๆ มากมาย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลย
essentially your movement speed. When you
เริ่มต้นด้วยอันแรก ดันเจี้ยนใหม่ของเรา Silent Monastery จะอยู่ใน map Mount Sawen
Relive the history of the Zakarum Crusades
โดยผู้เล่น สามารถเข้าได้
with the new story quest to guide you,
ตั้งแต่เลเวล 60 ขึ้นไป
where you'll part the mist of Mountains of Ain
ในดันเจี้ยนนี้จะ มืดมาก เรา ต้องกดจุดไฟ
to cleanse an ancient temple before its darkness consumes the land.
ที่รูปปั้นตาม ทางไปเรื่อยๆและที่ปลายทางก็จะได้สู้กับบอส คือ Ancient Nightmare
You'll need to ignite the temple statues to have a chance against the nightmare hordes.
ตอนนี้ยัง ไม่เปิดเผยว่าดัน เจี้ยนนี้ drop เซตไอเทมอะไรบ้าง
And finally, stand toe-to-toe with the soul of the ancient nightmare itself in a multi-stage and environment-changing battle.
ใน patch นี้จะ มีเซตไอเทมใหม่ชื่อว่า Gloom Guide's Prize คุณสมบัติเมื่อใส่ 2 ชิ้น หลังจากที่ใช้ท่าสกิลประเภท Dash หรือท่าพุ่งตัว พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 15% นาน 3 วินาที คุณสมบัติเมื่อใส่ 4 ชิ้น หลังจากที่ใช้สกิลประเภท Dash การโจมตีติด Critical จะมีโอกาสเพิ่มขึ้น 22.5% นาน 3 วินาที คุณสมบัติเมื่อใส่ 6 ชิ้น หลังจากที่ใช้สกิลประเภท Dash จะสร้างคลื่นโจมตีศัตรูรอบตัว และทำให้ศัตรูติดสถานะ Fear และวิ่งหนีเราไปนาน 3 วินาที โดยความสามารถนี้มี cooldown 40 วินาทีจึงจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีก ใน patch นี้มีการปรับปรุงระบบ Warband ด้วย เราสามารถตั้งแคมป์ได้แล้ว ไม่ต้อง Party กันกำจัดศัตรู 1,000 ตัวอีกแล้วนะ ในส่วนที่ 2 การเข้าสู้ raid boss ใน Helliquary เรามีสมาชิก Warband แค่ 4 คนก็สามารถรับของรางวัลได้แล้ว จากใน patch ก่อนเราจะต้องมีสมาชิก Warband ถึง 8 คน ตอนนี้เขาให้เป็นสมาชิก Warband 4 คน แล้วก็เป็นคนจากภายนอกอีก 4 คนก็สามารถเข้าสู้ raid boss และก็รับรางวัลพิเศษได้ ในส่วนที่ 3 หลังจากที่เราโค่นบอสใน Helliquary ได้แล้ว สมาชิก Warband ทุกคนที่เข้าต่อสู้ จะได้ buff ที่เพิ่มโอกาส drop Seal Warband Chest 400%โดย buff ตัวนี้จะถูก reset ในทุกๆ 7 วัน เราจะมีที่พำนักของ Warband Camp แบบใหม่ นั่นก็คือปราสาท Castle Kyranka ซึ่งในปราสาทนี้จะมีโหมดให้เข้าเล่นแบบ Party ได้ 2 อย่างด้วย ในโหมดแรกชื่อ Purge the Depths of Castle Kyranka ในตอนแรกที่เราเข้ามาปราสาทนี้จะมีแค่ห้องเดียว และ Warband ของเราต้องบุกเข้าไปเป็น Party ตั้งแต่ 2-8 คน เพื่อกวาดล้างศัตรูและยึดห้องเพิ่ม โดยจะได้มากสุด 8 ห้อง ซึ่งในแต่ละห้องจะมี buff เช่น เดินเร็วขึ้น ตีแรงขึ้น ชุบเพื่อนได้เร็วขึ้น โดยหัวหน้าของ Warband จะเป็นผู้เลือกสมาชิกว่าคนไหนจะได้ buff ตัวไหน และเมื่อเราเล่นโหมดนี้ไปเรื่อยๆ เราจะได้ไอเทมสำหรับอัปเกรด buff ของแต่ละห้องได้อีกด้วย โหมดที่ 2 Defense of Kyranka Warband ของเราจะตั้ง Party รับมือฝูงศัตรูที่บุกเข้ามา โดยจะมี 2 โหมดคือ Standard Mode อันนี้เล่นได้สัปดาห์ละ 1 ครั้ง ศัตรูจะบุกเข้ามาทั้งหมด 8 wave ถ้าป้องกันปราสาทสำเร็จก็จะได้รางวัล และแบบ Endless Mode โหมดนี้สามารถเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ โดยศัตรูจะบุกเข้ามาเรื่อยๆไม่มีวันหมด ถ้าเราอยู่ได้นานเท่าไหร่ก็จะได้คะแนนมากขึ้นเท่านั้น โดย Warband ที่ได้คะแนนสูงสุด สมาชิกทุกคนจะได้รางวัลเป็นกรอบรูปแบบพิเศษด้วย และทั้ง 2 โหมด เวลาที่เรากำจัดศัตรูจะมีโอกาส drop อาวุธพิเศษ เรียกว่า Ancestral Weapons ให้เราเอามาใส่ในช่อง Ancestral Tableau เพื่อเพิ่มค่า Attribute ให้สมาชิกทุกคนของ Warband โดยสมาชิก 1 คนสามารถเลือกใส่ได้ 1 ชิ้น และมีไอเทม drop อีกประเภทเรียกว่า Invocation Gear ที่เราสามารถใส่ให้ตัวเราเอง เพื่อดึงพลังพิเศษใน Ancestral Weapon ออกมาใช้ได้อีกด้วย อันนี้ผมอ่านรายละเอียดเราก็งงๆ อาจจะต้องรอดูของจริงว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาทำคลิปอธิบายอีกทีหนึ่งนะ ใน patch นี้ได้เพิ่ม Legendary Gem ใหม่ 3 เม็ด เม็ดแรกชื่อว่า Blessed Pebble เป็น gem 1 ดาว เพิ่มระยะเวลาของ Beneficial Effect ให้นานขึ้น 12%และเพิ่มความเร็วในการเดิน 8%นาน 3 วินาที หลังจากที่ได้รับ Beneficial Effect เม็ดที่ 2 The Abiding Curse การโจมตีของเรามีโอกาส 15%ที่จะสาปศัตรูให้ลดความแรงในการโจมตี และลดความเร็วในการเดินลงถึง 35%และได้รับ damage แรงขึ้น 10%นาน 8 วินาที cooldown ที่จะสามารถเกิดซ้ำกับศัตรูตัวเดิมคือ 20 วินาที Gem เม็ดที่ 3 Frozen Heart เป็น gem ระดับ 5 ดาว เมื่อเราได้รับความเสียหาย เราจะสร้างโล่น้ำแข็งดูดซับ damage ได้ 360%ของ base damage และบวกเพิ่มเข้าไปอีก 1,458 แต้ม และศัตรูที่โจมตีเราจะติดสถานะ chill ทันที โดยอยู่ได้ 6 วินาที ในระหว่างนั้นทุกการโจมตีของเรามีโอกาส 60%ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ chill ก็คือเดินช้าลง โจมตีช้าลง โดย cooldown ของ gem เม็ดนี้คือ 20 วินาที เพิ่มบอสใหม่ใน Helliquary Isiles the Misshapen ระดับความยากแรกต้องมี Combat Rating 6,175 ไอเทมที่ได้คือ The Wrathborn Crown เพิ่มความเร็วในการเดิน 10%เฉพาะใน Challenge Rift และเพิ่ม Combat Rating 30 แต้ม ต่อไปผู้เล่นสามารถซื้อ Legendary Crest หรือไอเทมหน้าม่วง ในราคา 1,600 แพลตินัมได้สัปดาห์ละ 1 ครั้ง โดยที่ไม่ต้องลง raid Warband แล้ว และผู้เล่นสามารถซื้อ Rare Crest หรือไอเทมหน้าฟ้า ในราคา 200 แพลตินัมได้ 3 อันต่อสัปดาห์ กิจกรรมใหม่ Scouring the Darkness ก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราทยอยทำ quest ไปเรื่อยๆ เริ่มตั้งแต่วันพุธที่ 28 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 19 ตุลาคม คาดว่าไอเทมที่ได้ก็คงจะเป็นกรอบรูปแบบพิเศษ แล้วก็เป็นไอเทมหน้าม่วงเช่นเคย และอีกหนึ่งกิจกรรม Hungering Moon ในครั้งนี้จะมีพรให้เราเลือกได้ 2 อย่าง Blessing of Magic เพิ่มค่า Magic Find ทำให้เรามีโอกาส drop ไอเทมมากขึ้น และพรอันที่ 2 Blessing of Might อันนี้จะไม่ได้เพิ่มค่า status อะไรให้เรา แต่ว่าเมื่อเลือกแล้วเวลาที่เราไปลง dungeon ตอนจบเราจะได้ไอเทม Moon Sliver สะสมเพื่อเอามาแลกของรางวัลได้ และเราสามารถเลือกสลับ Blessing ทั้งสองอย่างได้ตลอดเวลา กิจกรรม Hungering Moon นี้จัดวันที่ 6 ตุลาคมจนถึงวันที่ 10 ตุลาคมนะ ในส่วนของ Cosmetic มีชุดใหม่เพิ่มขึ้นมา 2 ชุด ชุดแรกชื่อว่า Scions of the Storm เป็นชุดที่มาพร้อมกับ Battle Pass Season 5 โดยจะเริ่มในวันที่ 28 กันยายนนี้ ใครที่ยังเก็บ quest เก็บเลเวลไม่ครบในซีซั่นที่ 4 นี้ต้องเร่งมือแล้วนะ โดยชุด Scions of the Storm จะมาในโทนสีน้ำเงินน้ำทะเล แล้วก็ตัดขอบด้วยสีทอง เป็นชุดเกราะแบบปิดหน้าทั้งหมดเลย แล้วก็ดูเหมือนจะมีประกายไฟฟ้าออกมาด้วย สวยมากๆเลย อันนี้ผมไม่พลาดแน่นอน และชุดใหม่อีกชุดจะอยู่ในช็อปชื่อว่า The Crowned Ones ในราคา 1,000 ออฟ เป็นชุดเกราะสีทองและจุดเด่นก็คือเปิดเผยใบหน้า ใครที่ใช้เวลาปั้นหน้ามานานในที่สุดก็จะได้ cosmetic ที่เปิดเผยใบหน้าแล้ว ในการอัปเดตครั้งนี้มีอะไรน่าสนุกเยอะแยะเลย แล้วเจอกันในวันพุธที่ 28 กันยายนนี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ